ก็คงน่าจะรอนะครับ
จุดของคนก่อน
นักท่องเที่ยวก็
จุดถ่ายรูปของ
เข้าไปถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
จุดสตาร์ท
ตอนนี้จุดต่างๆก็เตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง โรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่
เรือสายคู่
มาคอยอำนวยความสะดวกนะครับ
พระสายคู่
ทางเป็นทางการนะครับ ทีมงานอำเภอนะครับ
ก็พามาดูจุด สตาร์ท finish ก่อนนะตรงนี้
โอ้
อืมสุดยอดเลย
วันนี้ มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
นี่ให้ดูบรรยากาศของ ดอกไม้ก่อนแล้วกัน
ยอดเลยครับ
ดอกไม้สวยๆก็เยอะอยู่แต่ก็เริ่มเริ่มโรยบ้างแล้ว
แม่ แสดงว่าแข็งแรงมากนะครับ นักเรียนของผมด้วยแข็ง เก่งมากครับเป็นนักปั่นด้วยวันนี้
วัน
ครับลงทะเบียนเสร็จก็เดินมาโต๊ะก่อนนะครับ โต๊ะก็บันทึกภาพด้านในนะครับ ระหว่างที่รอ ตอนนี้ ตามเก็บนะครับ
เราก็เตรียมตัว
นะครับ ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี
ปล่อยตัวนะครับ อากาศดีมาก
นะครับเข้าเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับถ้าท่านช้านะครับมันจะเสียเวลานะครับอ่าเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมตัว บันทึกด้วยนาฬิกาซันโต
ด่วนนะครับด่วนนะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้เหลือเวลาหกนาที นะครับ
ไป เลย
ครับออกจากบริเวณไทยเบญจมาศแล้วนะครับก็ เป็นภาพที่งดงดงามนะครับ ไปก่อนเลยนะ หมดยังเนาะโอ้ยาวนะขบวนยาวเลยครับ สุดท้ายแล้วครับ ไปตรงนี้
เข้าสู่ ครึ่งทาง สามศูนย์สี่ อ๋อ ไปได้
Fly so high, I'm hypnotized.
เร็วมา เด็กสวัสดีพี่
What's up is down, what's left is right.
สวัสดี ครับ
Chasing stars and holding you.
ผ่านหน้าเทศบาล เรา ก็ใกล้จะถึง
I can't see the end, but we'll see it through.
ตัวตลาด วังน้ำเขียวแล้ว ตอนนี้ปั่นมาได้ประมาณ แปดจุดสาม กิโลเมตร ก็ ใช้ได้อยู่
Get on board.
นี้ มาถึงตลาดเทศบาล
We're smiling
ตลาดสด วังน้ำเขียวแล้ว
on top
วิ่งมาได้ เก้าจุดสี่ กิโลเมตร นี่ภาพบรรยากาศ ฮ่อ ได้
Dangerous times don't fly too high.
อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ย ลมก็ ไม่มี
Be sure to keep the ground in sight.
ใน
Fly forever if you keep it tight.
ตอนสามศูนย์ห้าสองละ โอเค เดินกันต่อ
Love the world, but keep the sky on your mind.
ลุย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 
Get on board.
ที่เราก็ ที ไอ สองกำลังอยู่ในช่วงลงเนิน สนามบอลมาปล่อยไหลกันเลยดีกว่า ดูซิว่าจะทำ ความเร็วได้เท่าไหร่ ตอนนี้ เจ็ดกิโล หกร้อยเมตร มา ลุย ความเร็วสูงสุดหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ผ่านมา อีกโค้งหนึ่ง อีกโค้งนี้ เมื่อกี้โค้งก๋วยเตี๋ยว อันนี้มาถึงโค้งสนามฟุตบอล ไหลไปอีกหนึ่งโค้ง ยาวไปยาวไป ปล่อยไหลยาวๆสี่สิบ ยาวไปเลยตอนนี้ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้าสาม ห้า ห้าเจ็ดห้าแปดเก้า เนินนี้ยังไม่เท่าไหร่ สุดยอดสุดยอด สู้ไป โอ้ ไอ หัวขบวนขาแรงเนี่ย สวนกับผมตรงแถวหน้าบ้านสวนเพลินๆเนี่ย เบรกเปิดแหวนว่าเบรก ตอนนี้เราขับมาได้ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลถึง ปากทางเข้าศาล ศาลหุบทองหลาง นะ โอ้ใช้ได้ ตอนนี้เราก็วิ่งมาได้สิบห้ากิโลครึ่งแล้ว ถึง เวลแอนด์พาร์คแล้วเนี่ย ความเร็วก็วิ่งลงเนินประมาณ สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังจะขึ้น เนินบ้านไร่คุณนาย เริ่มติดต่อคนนั้นได้แล้ววิทยุ ลุยกัน โอเค โอ้ไปเลยพี่ อ่าสปินหน่อย อย่า อ่าสุดยอด ใช่ครับ ถึงครัว อิ่มสุกแล้ว ไหลไหลลงเนินทีนี้ ตอนนี้ สิบหกจุดห้าห้า กิโลอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดกลับตัว ลุยกัน ไหลหน่อย ต้องหมอบแล้วจังหวะนี้ เร็วไปที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อ่าได้ แล้ว และแล้วเราก็ถึงทางเข้าฟลอร่าพาร์คกับตัว ตอนนี้ ประมาณสิบแปดกิโล ใช้เวลากว่าจะกลับตัวหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีได้ ก็ กลับตัว พี่โอเค ช่วยกลับตัว อ่าถึงจะกลับตัวแล้วพวกเรา ดูไป อ่า โอเค ตอนนี้สิบแปดต่อศูนย์ สิบแปดกิโลนิดๆโอเค โอเคไปเลย เก่งกันแล้วเหรอ อ้าวสวัสดีครับพี่ ฮ่าใช้ได้ อ่าโอเค นี่ออกกันก็ได้ อืม ก็เดินทางกันต่อ พวกไป ตามที่ บิ๊กฟุตไปดีกว่า ทางต้องตาอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศา ตอนนี้ก็ ปล่อยไหลบ้างเมื่อกี้ขับขึ้นเนินมา ขี่ขึ้นเนินมาก็โอ้ โคตรเหนื่อยเลยแต่ดีว่าไม่ต้องลงจากเบาะ ทนหน่อย นี่ปล่อยไหลแล้ว ลุยแล้วครับ นั่งบ้าง อ่าใช้ได้ ปล่อยไหลอย่างเดียว ไปเรื่อยๆไม่ต้องปั่น นี่เราก็ ขับ ผ่านวังกุ้งเผา เมื่อกี้ท้ายขบวนสวนกับเราตรง เลยวังกุ้งเผาไปนิดนึง ไปเรื่อยๆ ที่แซงเราไปก็เยอะ ที่ตามท้ายหลังเราก็มี สู้กันต่อไป ว้า เราจะไปขับลงเนิน เนินนี้แหละ นี่เราก็ เลยตลาดมาแล้ว กำลังขับลงเนิน ซัดกล้วยไปลูกหนึ่งเมื่อกี้ แวะซัดกล้วยไป น่าจะพลังงานเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้ว ลุยกันต่อ แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามา ซอยไทยแอฟซีเอส อ่ะสู้ไป เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัย ตอนนี้สามสิบ สามสิบกิโลเมตรแล้ว แล้วก็แวะซื้อน้ำอ้อยกัน แป๊บเดียวจะถึงเป้าหมาย โอ้หลอดไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่ผมฉีดนี่เลย นะครับ อ่านิดเดียวจะถึงเป้าหมายแล้ว เรามากินน้ำอ้อยกันดีกว่าพวกเรา อ่าชื่นใจ สุดยอด ไป นิดเดียว สู้ๆ ก็อีกนิดนึงนะตอนนี้เราถึงตัวเส้นชัยแล้ว อีกประมาณสักกิโลได้มั้งเนี่ยจะถึงเส้นชัย อันนี้เราวิ่งเส้นข้างในอยู่เป็นเลนจักรยาน ก็มีบางท่านตอนนี้ตะคริวขึ้นไปแล้ว แต่ของเราก็กำลังจะขึ้นอยู่แต่ก็อดทนหน่อย อีกนิดเดียว ประมาณสองกิโล ป้ายบอกสองกิโลถึงอบตไทยสามัคคีแล้วไป ก็มาถึงจุดเข้าเส้นชัย จุดเข้าเส้นชัยของเราถึงแล้ว อ่าโอเค อุดหนุนมากๆทุกๆสถานี เก่งถึงกี่โมงวะ เก่งถึงได้กี่โมงเนี่ย เก่งถึงกี่โมง ถึงก่อนหน้าผมนานป่ะ โอ้โคตรฟิตนี่หว่าเองอ่ะเอง เองไปซุ่มซ้อมอ่ะ เองไปซุ่มซ้อมอยู่นานแล้วใช่ไหม ผมเอาถ่ายรูปก่อนด้วย ตัดไปเลยพี่ตัดไปเลย มา สุบ อืม ใช่ผมพี่เป็นไอดอลพี่เป็นไอดอล ผมต้องตามพี่ให้ทัน อืมโอเค เรามาดูอันดับที่หนึ่งสองสามคน ไม่ธรรมดาครับ อือหือ ขาแรง นัมเบอร์วัน สุดยอด
เดี๋ยวเราจะมอบจากหญิงสามก่อน สามหญิงสอง
โอ้โห
แล้วก็ชายสามสองหนึ่ง
แน่นอนจริง